คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เอาจริงวันนี้เนี่ยปกตินะครับ ทางเกมเขาจะ Update ข่าวสารมาตั้งแต่ช่วงเช้านะ แต่วันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวันที่ค่อนข้างแปลกมากครับ เพราะบ่ายโมงก็แล้วทางเกมก็ยังไม่ Update ใช่ไหมครับบ่าย2ก็แล้วบ่าย3ก็แล้วบ่าย4ก็แล้วยังไม่มีอะไร Update มานะครับ จนผมคิดว่าวันนี้มันจะไม่มีอะไร Update มาแจ้งให้เราทราบแล้วนะ คือเราอาจจะต้องไปรอลุ้นเองพรุ่งนี้ทีเดียวนะครับ แต่ว่าในที่สุดครับ ตอนเวลา5โมงตรงนี้นะครับ ทางเกมเนี่ยเขาก็ประกาศ patch Update พรุ่งนี้มาแล้วครับ ก็สำหรับ patch พรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนี่ครับ แจ้งปิดปรับปรุงรายละเอียด Update วันที่ 26 เดือน 1 นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับทางเกมเนี่ยจะปิดปรับปรุงตอนเที่ยงจนถึงบ่าย2ครึ่งนะครับ ก็อย่าลืม logout ก่อนเวลาเที่ยงตรงด้วยนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายนะสำหรับกิจกรรมที่ Update นะครับผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ ไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรกในสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะ ที่รอบนี้มันจะไม่มีตัวละครอัศวินใหม่ Update เข้าเกมครับ ก็สำหรับความคิดเห็นของผมนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับ หลังจากที่กระแสดราม่ามันแรงใช่ไหม แล้วเขาก็มาประกาศว่าจะเลื่อน Dust Assault ออกไปนะครับทำให้การเตรียมความพร้อม patch ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเตรียมไม่ทันนะในเวลา 2 วัน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่มีอัศวินตัวใหม่อะไรเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์พักผ่อนเก็บเพชรได้อย่างเต็มที่สำหรับทุกคนนะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมที่ Update เข้ามาใหม่เนี่ยสรุปนะครับคามิล่ามันยังมาอยู่นะ ก็จะเป็นกิจกรรมคามิล่าปรากฏตัวในศึกหายนะนะครับและรางวัลต้องบอกว่าโคตรโคตรดีครับรางวัลเคลียร์สงครามบอส 7 หายนะครั้งแรกนะครับรับสูงสุดถึง 72 เพชรเลยนะสำหรับเพชรตรงนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับรู้สึกว่ามัน 72 เพชรอยู่แล้วนะตรงนี้ก็นอกจากที่จะได้รับ 72 เพชรแล้วนะครับเรายังสามารถเก็บของไปแลกชุด costume ของ 7 หายนะทั้ง 5 ตัวได้อีกด้วยนะก็สำหรับชุด costume 7 หายนะที่แลกได้นะครับก็จะมีเป็นของคามิล่านะครับล็อกซี่ชิน อิสติน แล้วก็โมโนนะครับสำหรับอิสตินกับโมโนเนี่ยมันเป็นชุดเก่านะครับถ้าเกิดใครที่เคยเล่นกิจกรรมก่อนๆอาจจะมีกันอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วก็น่าจะเหมือนอีเวนต์ก่อนๆนะมันก็จะปรับนะครับจากชุด costume เนี่ยกลายเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรด costume ให้แทนนะครับและนอกจากศึกหายนะของคามิล่าแล้วนะครับก็ยังมีกิจกรรมเช็คชื่อสนับสนุนการพัฒนานะครับภารกิจกิจกรรมบรรลุเป้าหมาย อัตราการเกิดศึกทำลายล้าง 100% นะครับแล้วก็โบนัสหัวห้องศึกทำลายล้าง 2 เท่าด้วยครับต่อมานะครับก็จะเป็นกล่อง quiz ลับนะครับสำหรับ quiz ลับตรงนี้เนี่ย โค้ดเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ โค้ดลับก็คือ Demon นะครับ DEMON นะ และในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีแพ็กเกจ Hawk Pass Special มาใหม่ด้วยครับ ก็สำหรับ Hawk Pass Special ในรอบนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากรูปแล้วนะ เราก็จะได้ emote นะครับกีล่ากับเจริโก้นะครับ แล้วก็น่าจะมี costume ของบันเดียเน่แล้วก็โกเทอร์นะ ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเดานะ ต่อมาครับก็จะเป็นจัดศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยจะไม่ใช่ beta แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ทุกคนจะได้เล่นนะ เพราะเขาจะคัดเลือกเฉพาะอัศวิน 32 กลุ่มที่มีคะแนนสูงสุดนะครับ เข้าไปเล่นในกิจกรรมนี้นะ กลุ่มอัศวินใครที่อยู่ 32 อันดับแรกนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมาก็จะมีการปรับปรุงรูปอัศวินในตู้สุ่มแบบถาวรนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยตัวละครที่ Update เข้ามามันน่าจะครบเหมือนของ Japan แล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเปลี่ยนรูปใหม่ครับ โดยตู้ Gacha ที่มีการเปลี่ยนรูปนะครับ ก็จะมีสุ่มการันตี part 1 part 2สุ่มเผ่าพันธุ์1แล้วก็สุ่มเผ่าพันธุ์2นะครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ Gacha มันก็จะออกไปทั้ง 3 ตู้เลยนะ และทั้ง 3 ตู้ที่ออกไปเนี่ยตัวละครไหนที่มันควรจะอยู่ในตู้ถาวรนะครับ มันก็ Update เข้าไปด้วยนะ โดย 2 ตัวแรกครับซาริเอลกับทามิเอลนะครับ จะถูก Update ลงตู้สุ่มเผ่าพันธุ์2นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ดองตั๋วไว้นะครับ หลังจาก Update ในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถเปิดลุ้นทามิเอลซาริเอลได้เลยนะครับ ส่วนเฮลบรัมฟ้านะครับ ก็จะถูก Update ลงในตู้ Gacha part ที่2นะครับ กับตั๋วสุ่มเผ่าพันธุ์2และสุดท้ายเฮนดิกเซนเขียวครับ เฮนดิกเซนเขียวเนี่ยจะแตกต่างนิดนึง จะลงในตู้สุ่มการันตีใน part ที่1นะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มเผ่าพันธุ์2เช่นกันครับ ก็สำหรับข้อมูล Update ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่จะหมดลงในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาไล่ดูกันไปเลย ส่วนแรกจะเป็นกิจกรรมสุ่มหรือว่าตู้ Gacha นะ ก็จะมีตู้เฮลบรัมฟ้านะครับ Gacha Festival King กับเฮนดิกเซนนะครับ และตู้ทามิเอลซาริเอลทั้ง 3 ตู้นี้นะครับ มันก็จะเอาออกในวันพรุ่งนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่จะหมุนอะไรเพิ่มนะครับ ก็อย่าลืมทำให้เสร็จในวันนี้นะ กิจกรรมที่สิ้นสุดลงต่อมานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมต้อนรับ 2021 part ที่ 2 นะครับ ก็คือทุกอย่างในหน้ากิจกรรมพิเศษนะครับ มันจะเอาออกหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เคลียร์อะไรเนี่ยไปเคลียร์กันด้วยนะครับ จะมีภารกิจสุดพิเศษ พาเลทบอส part ที่ 2 นะครับคิมาร่ากับมันแหลกนะครับ กิจกรรมหอคอยแห่งหายนะนะครับสำหรับหอคอยแห่งหายนะอันนี้เพื่อนๆพลาดไม่ได้นะ ของดีมากๆครับ อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคลียร์ dungeon รางวัลใหญ่ต้อนรับปีใหม่ part ที่ 2 นะครับบิงโกต้อนรับปีใหม่อย่าลืมไปแลกกันด้วย กิจกรรมกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่สุดพิเศษ กิจกรรมแลกเปลี่ยนไอเทมสุดพิเศษกับ King กิจกรรมต่อสู้สุดพิเศษไดอารี่เลี้ยงเด็กของ Hawk นะครับค้อนใบเซลสำเร็จ 100%เพิ่มอัตราแยกส่วนอุปกรณ์สำเร็จครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จขั้นสูงสุดนะครับ พวกคอนเทนต์เหล่านี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคลียร์อะไรเนี่ยก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ และสุดท้ายแพ็กเกจครับ แพ็กเกจแรกก็จะเป็นโบนัสในร้านค้าเพชรนะครับ แพ็กปลุกพลังแฝงต้อนรับ 2021 แพ็กเพชรสุดยิ่งใหญ่ 2021 แพ็กเสริมพลังสุดพิเศษ 2021 และสุดท้ายแพ็กเกจทั่งสุดพิเศษครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่จะเอาออกในวันพรุ่งนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เหลืออะไรนะครับไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วย และสุดท้ายจริงๆแล้วครับสำหรับสารผู้พัฒนาจะเผยแพร่ในสัปดาห์นี้ รบกวนทุกท่านรออีกสักนิดนะครับสำหรับสารประจำเดือนมกรานะครับ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะว่าผู้พัฒนาเนี่ยจะมีอะไรส่งมาให้ผู้เล่นอย่างเราๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามันจะมี collabo เนี่ยเขาก็น่าจะพูดผ่านสารจากผู้พัฒนานะพอทุกรอบนะครับเวลา collabo มาเนี่ยมันจะพูดเกริ่นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ Update ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างแปลกสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟ Global Asia นะเพราะทุกอาทิตย์ปกติแล้วอัศวินใหม่ที่ Update มันจะต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยมันไม่มีนะ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะจัดการไม่ทันนะ เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดด้วยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Update ข้อมูลข่าวสารในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สุดท้ายนี้นะครับ กิจกรรมที่ผมจัดแจกเสื้อช่อง DaNe Channel มันก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีประกาศผู้โชคดีแล้วนะ อยู่ที่ชุมชนของเพจเลยครับ ก็อย่าลืมไปเช็คกันด้วยนะ และสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อผมกลับมาภายในวันที่ 31 เดือนนี้ด้วยนะครับ ผมจะได้ดำเนินงาน process ในขั้นถัดไปได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ